สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาต่อในส่วนของเรื่องหินเนาะ จริงๆเรื่องนี้ไม่ยาก อาจจะมีรายละเอียดหิน แต่ละชนิดที่ดูเยอะนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเรานะคะ อันดับแรกเนี่ยหนูต้องรู้ก่อนว่าหินมี3ชนิด จริงๆเรื่องนี้เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเนาะ หินมี3ชนิดมีอะไรบ้าง ก็นี่เลย หินอัคนี หินชะหรือ หินตะกอน หินชะกับหินตะกอนนี่คือ มี2ชื่อ จริงๆเป็นชนิดเดียวกันนะคะ แล้วก็หินแปร ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆ ครูอยากให้หนู รู้ว่าหินแต่ละชนิดเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ ชนิดแรกหินอัคนี หินอัคนีเนี่ยถือเป็นหินกำเนิดเริ่มแรกของโลก เมื่อมันเป็นหินกำเนิดเริ่มแรกของโลกแสดงว่าต้องเกิด ชนิดแรก เกิดจากอะไรคะ หินอัคนีก็จะเกิดจากการเย็นตัว ของใคร การเย็นตัวของลาวา หรือแมกมา คำถามต่อไปค่ะ ลาวากับแมกมาเหมือนกันหรือต่างกันยังไง จริงๆ หนูควรแยกได้เนาะ จริงๆ ลาวากับแมกมาเนี่ยเป็นหินหนืดที่อยู่ใต้โลกเหมือนกัน เพียงแต่ถ้ามันปะทุออกมาแล้ว ปะทุออกมาเป็นลาวาภูเขาไฟ ปะทุออกมาแล้ว เราจะเรียกมันว่าลาวา แต่ถ้ามันเป็นหินหนืดที่แทรกตัวขึ้นมาบนผิวโลก แต่ไม่สามารถทะลุขึ้นมาบนเปลือกโลกได้ แทรกตัวมุดตัวอยู่ข้างล่าง เราจะเรียกมันว่าแมกมา แทรกตัวอยู่ นะคะ ซึ่ง มันก็จะมีผลต่อใน ลักษณะของการเกิด ตะกอน ไม่ใช่ การเกิดผลึกของหินอัคนีชนิดต่างๆ อันนี้ครูลงรายละเอียดเลยแล้วกันเนาะ ในกรณีที่มันเป็น อันนี้ภูเขา ถ้ามัน ปะทุออกมา ไหลตัว ไหลมาอย่างนี้ เราจะเรียกว่าลาวาเนาะ แต่ถ้ามันแค่ อันนี้เป็นหินหนืด แต่ถ้ามันแค่ แทรกมา อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ทะลุออกไป มันจะเรียกว่าแมกมา ทีนี้เนี่ย ลาวาเย็นตัว เป็นหินอัคนี แมกมาถึงจะอยู่ใต้โลกแต่ก็เย็นตัวได้เหมือนกัน ก็เป็นหินอัคนีเช่นกัน ทีนี้ความแตกต่างของหินอัคนีที่เกิดจากลาวาแล้วก็แมกมาเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันตาม ช่วงเวลาระยะเวลาในการเย็นตัวนะคะ ลาวากับแมกมาครูถามว่าอะไรเย็นตัวช้า อะไรเย็นตัวเร็ว ลาวามันปะทุออกไปแล้ว มาสัมผัส คือข้างล่างเนี่ยร้อนมาก แต่พอมาสัมผัสกับอากาศข้างบนมันก็จะเย็นเนาะ ดังนั้นลาวาจะเย็นตัวเร็ว ในขณะที่แมกมาอยู่ใต้โลก ใต้โลกครูชอบเปรียบเทียบว่าแมกมาเนี่ยเหมือนโจ๊กก้นชาม ผิวหน้าโจ๊กเนี่ยจะเย็นเร็วเราจะตักกินได้ก่อนง่าย ในขณะที่ ข้างล่างมันไม่ได้โดนอากาศสัมผัส มันเย็นได้เหมือนกันค่ะ แต่ใช้เวลานานเนาะ ดังนั้นแมกมาเนี่ยเย็นตัวช้า หินอัคนีที่เกิดจากแมกมาเย็นตัวช้า นะคะ มันมีชื่อเฉพาะครูลืมบอกนิดนึง หินอัคนีที่เกิดจากลาวาเย็นตัวเร็วเราเรียกว่าหินอัคนีพุ หินอัคนีพุ ในขณะที่เกิดจากแมกมาเราจะเรียกว่าอะไร หินอัคนีแทรกซ้อน แทรกซ้อนหรือแทรกซ้อนก็ได้ แต่ว่า ครูถนัดใช้คำว่าแทรกซ้อนมากกว่า นะคะ เย็นตัวเร็วกับเย็นตัวช้ามีผลยังไง เมื่อเย็นตัวเร็วเขามีการทดลองครูอธิบายการทดลองแล้วกันหนูจะได้ จำง่ายๆเขามีการทดลองว่าเอา สารละลายที่สามารถตกเป็นผลึกได้ค่ะไปทำให้มันร้อน แล้วทีนี้พอเวลามันโดนความร้อนมันก็จะละลายเนาะกลายเป็นสารละลายอิ่มตัว แล้วเขาก็รอให้มันเย็น ทีนี้เนี่ยถ้ามันเย็น เร็ว เขาสังเกตว่าถ้าเขาเอาไปแช่ในน้ำแข็ง ให้มันเย็นตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย ผลึกที่ได้มันจะกลายเป็นผลึกเร็วมากเลย สารละลายมันจะเย็นตัวเร็วมากเลย แต่ผลึกที่ได้มันจะเป็นผลึกที่เล็กแล้วก็ไม่สมบูรณ์ ในขณะที่ถ้าเราปล่อยสารละลายนั้นให้ค่อยๆเย็นตัว ช้าๆเย็นตัวช้าๆ มันจะได้ผลึกที่ใหญ่กว่า แล้วก็เป็นผลึกที่สมบูรณ์กว่า กรณีเดียวกันค่ะ หินอัคนีพุหรือว่าหินอัคนีที่เกิดจากลาวาเย็นตัวอย่างรวดเร็ว เย็นตัวเร็ว ไม่ได้มีเวลามากนักในการที่จะจัดเรียงตัวเป็นผลึกอย่างสวยงาม ดังนั้นหินอัคนีพุจึง มักไม่มีผลึก ไม่มีผลึก หรือผลึกเล็ก นะคะ ในขณะที่หินอัคนีแทรกซ้อน หรือที่เกิดจากการเย็นตัวของใคร แมกมาจะเป็นยังไงคะ โอ้ค่อยๆเย็นชิวๆสบายๆ ดังนั้น ผลึกใหญ่ เพราะว่ามีเวลาในการให้ผลึกมาจับเรียงตัวกันมาก นะคะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของหินอัคนีพุกับหินอัคนีแทรกซ้อนที่หนูต้องรู้รายละเอียด เนาะ ทีนี้เนี่ยหินอัคนีพุมันอาจจะมีหลายๆชนิด เช่น ปะทุมาปุ๊บมีฟองแก๊สอยู่มาก พอมีฟองแก๊สอยู่มาก แข็งตัวอย่างรวดเร็ว ตัวฟองแก๊สน่ะ พอมีฟองแก๊สมามันก็จะเป็นมีพื้นที่ว่างให้ฟองแก๊สอยู่เนาะ แต่พอมันเย็นตัวปุ๊บ แก๊สตรงนั้นมันก็หายไป ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นหินอัคนีที่มีรูพรุน หรือบางกรณีลาวาไหลออกมาปุ๊บไหลลงทะเลไหลลงมหาสมุทรอย่างรวดเร็ว เนื้อหินก็เย็นตัวอย่างฉับพลัน ก็กลายเป็นหินออบซิเดียน ก็คือเป็นหินที่มีเนื้อเนียนละเอียด นะคะ ส่วนหินอัคนีที่มีผลึกใหญ่ในกรณีนี้ที่เห็นตัวอย่างชัดๆก็เช่นหินแกรนิต ที่เขาเอามาทำพื้นกระเบื้องที่มีผลึกสวยๆ มีดอกดวงขนาดใหญ่นั่นเอง นะคะ ส่วนรายละเอียดของหินแต่ละชนิดหนูก็ไปดูรายละเอียดเอาเนาะ ต่อไปค่ะ หินชั้น หินชั้นหรือหินตะกอน ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นหินชั้นหรือหินตะกอนแสดงว่าต้องเกิดจากอะไร ต้องเกิดจากตะกอน ตะกอนจะเกิดเป็นตะกอนได้ก็ต้องเกิดการผุพังสึกกร่อนพัดพาของหินชนิดต่างๆ หินชั้นหรือหินตะกอนนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาจากหินอัคนีเท่านั้น แต่เป็นหินอะไรก็ได้ที่เกิดการสึกกร่อน เกิดตะกอน เกิดผงเล็กๆมา แล้วมันก็โดนกระแสน้ำหรือกระแสลมหรืออะไรก็ตาม พัดตะกอนเหล่านี้ค่ะไปทับถม ทับถม ทับถมกัน ตะกอนไปทับถมกันจนเป็นชั้นเป็นชั้น เราก็เลยเรียกว่าหินชั้นหรือหินตะกอน ส่วนมากจะเกิดบริเวณที่มีน้ำพัดพาไป แต่ว่าก็จะมีบางชนิดที่เกิดขึ้นบนบก หลักๆ ลักษณะหลักๆของหินชั้นหรือหินตะกอนนะคะ ก็คือต้องมีวัตถุประสาน วัตถุประสานก็จะเป็นตัวยึด ตะกอนเหล่านี้ให้ติดกัน เช่นอะไร เช่น ตะกอนของทรายมาทับถมกัน มีวัตถุประสานก็กลายเป็นหินทราย ตะกอนของดิน ตะกอนของดินมาทับถมกัน ก็กลายเป็นหินดินดาน ตะกอนของ อะไรอีกดี ตะกอนของกรวด หรือก้อนกรวดมาทับถมกัน ก็จะกลายเป็นหินกรวดมน ทีนี้เนี่ยวัตถุประสานหลักๆ ก็จะมีอะไรบ้าง เช่น ซิลิก้า แคลเซียมคาร์บอเนต เหล็กออกไซด์ อลูมิเนียมออกไซด์ อะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะมีหินตะกอนบางชนิดเหมือนกันที่ไม่จำเป็นต้องมีวัตถุประสานก็ได้ ไปทับถมกันไป เช่นเศษดิน ดินดาน หินดินดาน ดินไปทับถมกันเฉยๆ ก็กลายเป็นหินดินดานได้ นะคะ สุดท้ายค่ะหินแปร ลักษณะเด่นที่สำคัญของหินแปรคือ มันเกิดจากความร้อน ความดัน ของโลก เขามีการทดลองนะคะ ที่เอาดินเหนียว มาปั้นเนาะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟัน ใส่ไป แปลกๆ ใส่ไป รูปร่างยังไงก็ได้ แล้วก็จัดการบีบมัน บีบมัน บีบดินเหนียว บีบก้อนดินเหนียวให้เล็กลง ผลที่เกิดขึ้นคือยังไง ไม้จิ้มฟันนะคะ มันจะเรียงตัว มันจะเรียงตัวใหม่เป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงสรุปได้ว่าในการเกิดหินแปรเนี่ย มันก็เกิดจาก โลกเนี่ยไปดันหิน เหมือนกัน ดังนั้น ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะแทนผลึกแร่นะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าหินแปรเนี่ย มันจะมีผลึกเป็นริ้วขนาน แล้วก็จะมีเนื้อแน่น เพราะโดนบีบโดนอัดมามาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของหินด้วย ถ้าหินที่ โดนความร้อนความดัน เนื้อหินก่อนหน้านั้นมันไม่มีผลึก มันก็ไม่จำเป็นต้องมีผลึกเป็นริ้วขนานก็ได้ หินแปรเช่นอะไรบ้างคะ เช่น หินชนวน หินชนวนแปรมาจากอะไร เนื้อเนียนๆเรียบๆ แปรมาจากหินดินดาน หินอ่อน ขาวๆ นวลๆ แปรมาจากอะไร แปรมาจากหินปูน นะคะ หินไนซ์ หินไนซ์ ถ้าหนูสังเกตดีๆ เนื้อมันจะคล้ายหินแกรนิตมาก เพียงแต่ผลึกมันจะเล็กกว่า แล้วก็จะมีผลึกที่ เป็นริ้วขนานชัดเจนนะคะ หินไนซ์แปรมาจากหินแกรนิต แล้วก็หินไนซ์เนี่ยเป็นหินแปรที่มีความแข็งแรงมากที่สุดเลย เขาก็ไปทำอะไร ไปทำครก ไปทำโม่ที่ต้องใช้ ความอะไรล่ะ ความรุนแรงกับมันมาก แล้วไม่บุบสลาย นะคะ ดังนั้นหินแปรต้องเกิดมาจากหินตะกอนโดนความร้อนความดันมาเป็นหินแปรเท่านั้นไหม ไม่จำเป็นค่ะ เกิดจากหินอะไรก็ได้ หินอัคนีก็ได้ หินชันก็ได้ หรือหินแปรเองก็ได้ ที่โดนความร้อนและความดันของโลกบีบอัดมัน แล้วมันก็กลายเป็นหินแปร นะคะ จริงๆที่ครูพูดวนไปวนมาตรงนี้คือวัฏจักรหิน หินอัคนีเกิดจากอะไร เกิดจากแมกมาหรือลาวาเย็นตัวลง หินชั้น หินตะกอนเกิดจากอะไร เกิดจากหินอะไรก็ได้ค่ะ ที่ถูก สึกกร่อน จนกลายเป็นตะกอนแล้วก็มาทับถมกัน หินแปรเกิดจากอะไร เกิดจากหินอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีความร้อนและความดัน นะคะ แล้วหินอัคนีที่เกิดจากการเย็นตัวของลาวาหรือแมกมาเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากหินเหล่านี้ที่ หลอมเหลวอยู่ใต้โลกนะคะ แล้วก็ แทรกตัวขึ้นมาปะทุขึ้นมาเย็นตัวลง วนกลับเป็นหินอัคนี นะคะ นักเรียนไปอ่านรายละเอียดของหินชนิดต่างๆในหนังสือเพิ่มนะคะ แล้วเจอกันจ้า